นี่ อาหารแกะ
อันนี้ต้องแบ่งไหม
แล้วเอาไปมีแต่แบบแสบๆทั้งนั้น
ถือไปอย่างนี้เลยนะ
เอาอย่างละสองก็ได้ข้าวโพดสองหญ้าสอง
แกะก่อนก็ได้
แล้วแล้วยืดให้มันอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
เอาทีละเส้นครับพี่ทีทีละเส้นเส้นครับ
อ๋อทีละเส้น ไฮ คุณชีฟ คุณชีฟ เออมันดึงไปเองเลยเว้ยเฮ้ย แจ่มว่ะ เออดึงไปเลยดึงไปเลย อ๋อนี่ตัวนี้ทำหน้าตาน่าสงสารมากเลยเอาดึงไป ดึงไปเลยเออ เอาเอาเอาตัวนี้วิ่งออกมาเลย <laughs> อืม อืมอ่ะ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 ไม่ต้องแย่งกันอ่ะอ่ะ
เอ้ยเอาโว้ย
อ๋อมันจะกินข้าวโพดอ๋อมันชอบกินข้าวโพดโอ้ตัวนี้ชอบกินข้าวโพดอ่ะหญ้าตัวไหนชอบกินหญ้าอ่ะหญ้าไป ดึงไป
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับครับครับให้อยู่แล้วครับให้อยู่แล้วครับไม่ใช่ว่าไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินให้หมดก่อนในปากนะ
เฮ้ย
ตัวไหนตัวไหนอ่ะ
แป๊บหนึ่งเฮ้ยเห็นไหมนะ
อืม อืมอืม
เฮ้ย
อ่ะ อ่ะ เออดึงไปเออ บลาบลา back sheep back you any you
พี่ครับบอกแฟนนะครับรถหมดเวลาแล้วครับ
ไหม อ่ะ อ่ะ กินหญ้าไหมไม่ชอบเหรอข้าวโพดไหม ข้าวโพด ฟิล์มเอาข้าวโพดมาให้มันหน่อยมันไม่บางตัวมันไม่ชอบกิน
ไม่ฝอยๆนี่เขากินเหรอ
<laughs>
เฮ้ยปล่อยเหรอทำไมไม่บอก
อีตัวอ้วนๆนี้ทำไมมันฉลาดจังมันลอดรั้วออกมาเลย
นี่ไอตัวนี้
นี่ลูกอ่ะ กินย่านนะ
บางตัวไม่ชอบกินหญ้าบางตัวชอบกินข้าวโพด
เฮ้ยเป๊ะอะไรอะไร
อันนี้ลูกนี่นี่นี่หนูกินอันนี้นี่ลูกหนูเยี่ยมตะตะกะ
ตะกวย
โอ้ยทำไมแบ่งคนอื่นกินด้วยโอ้ย แบ่งคนอื่นด้วย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะถือฝากถือหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
อย่ากัดมือเขานะ โอ้ยขอโทษขอโทษนี่อ่ะนี่อ่ะ เออนี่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 อ่ะนี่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  โอ้ยขอโทษนี่อันนี้เอาไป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 
มันชอบกินข้าวโพดเนาะ
ครับ
ชอบกินข้าวโพดมากกว่ากินในหญ้าอีก
อ๋อ
อ้วนเรียกอ้วน
น้อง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  เฮ้ยโทษเฮ้ย
นี่ตัวนี้แบบ อ้วนแล้วตะกะของเพื่อนเลยนี่
หมดแล้วโบเบ
เอาอีกเปล่า
เอา
ไปเอาข้าวโพดอีกไป
อืมกินข้าวโพดดี
อ่าเอาตังค์ไปจ่ายด้วย
Thanks for watching. That is feeding sheep.